สวัสดีครับ ผมตีจากช่องเพจ SCT CarMaxx นะครับ เดี๋ยววันนี้นะผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มารีวิวสำหรับตัวกระบะพี่ใหญ่ในวงการ Ford กันดีกว่านะครับ อีกหนึ่งรุ่นกันเลยนะครับ เป็น Ford Raptor นะฮะ ตัวนี้มีการแต่งเพิ่มเติมกันด้วย รวมไปถึงวันนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกเรื่องของตัวสเปคนะครับ ภายในและภายนอกนะครับ แล้วก็ตัวห้องเครื่องกันนะครับว่ามีอะไรที่คุณลูกค้าที่จะต้องรู้กันบ้างนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก่อนอื่นเดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันก่อนนะครับว่ามีสเปคกันแบบไหนกันบ้างครับเชิญทางนี้ครับ ก่อนอื่นนะฮะสำหรับในตัว Ford Raptor นะครับ สำหรับรุ่นนี้เลยนะครับ ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จะมีทั้งหมดสี่สีนะครับ จะมีสีดำสีขาวนะครับ มีสีส้มนะครับ แล้วก็รวมไปถึงตัวสีเทานะครับ ที่เป็นสีใหม่ล่าสุดของตัว Raptor ด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับสำหรับตัวกำลังเครื่องยนต์ของเขานะครับ ตัวนี้ให้กำลังแรงม้าสูงถึง สามร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้านะครับ แน่นอนครับเครื่องแรงด้วยนะฮะและที่สำคัญในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเขานะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง Twin Turbo EcoBoost เลยนะฮะ วี หก ยี่สิบสี่ วาล์วหน้าตาจัดเต็มแบบนี้จริงๆนะ แล้วก็รวมไปถึงบล็อกเครื่องเป็นตัวใหม่ล่าสุดละ เราไม่ได้มีการที่จะเอาตัว บล็อกเครื่องบล็อกเครื่องเก่ามา renovate ใหม่นะ ต้องบอกว่าเป็นตัวใหม่จริงๆนะครับสำหรับตัว Ford Raptor ปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะปีนี้เลยนะ ก่อนอื่นนะ เดี๋ยวผมมาไล่ทีละจุดกันก่อนว่า ภายในห้องเครื่อง มีอะไรที่แตกต่างไปจากปีที่แล้วกันบ้างครับ ด้านหน้าครับจะมาในส่วนของตัว พัดลมไฟฟ้านะฮะตัวนี้เปลี่ยนใหม่เลยนะฮะก็ช่วยในเรื่องของการลดความหน่วงให้กับตัวเครื่องยนต์ด้วย แบตเตอรี่นะครับตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ไฟฟ้า เอ จี เอ็ม นะครับตัวนี้ของยี่ห้อโฟโมโคนะฮะแน่นอนครับตัวนี้ให้กำลังไฟฟ้าสูงถึง แปดสิบ แอมป์นะฮะเป็น แปดสิบ แอมป์เลยนะ ในส่วนของตัวไดชาร์จนะครับไดชาร์จตัวนี้นะฮะจากเดิมเราใช้เป็น สองร้อยสิบ เปลี่ยนใหม่ละเป็น สองร้อยห้าสิบ นะครับเพราะว่าเนื่องจากตัว Raptor เองค่อนข้างที่จะใช้ไฟหลายจุดนะฮะถึงจะต้องมีตัวไดชาร์จกับตัวแบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม ที่มีค่าความเสถียรสูงสุดในการจ่ายไฟนะครับติดตั้งเข้ามาด้วย ในส่วนของ Raptor มีอีกหนึ่งจุดที่ผมอยากจะมาแนะนำครับมาในเรื่องของตัว อุปกรณ์ช่องต่อไฟครับเพราะเนื่องจากว่าตัว Raptor นะครับสามารถเชื่อมต่อกับไฟฟ้าได้หลายจุดนะฮะหรือว่าจะต่อพวกในเรื่องของไฟฟ้าได้นะฮะ ก็ทางตัว Ford เองก็ใส่เพิ่มเติมเข้ามาได้อ่าใส่เพิ่มเติมเข้ามาให้นะครับเหมาะสำหรับกับที่ทางลูกค้านะครับจะต่ออุปกรณ์เพิ่มเติมมาให้ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดก่อนนะฮะหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับเราก็สามารถจะ จ้ำกับอุปกรณ์ไฟฟ้าในโซนอื่นได้เพราะเนื่องจากทางตัว Ford Raptor เองนะครับเขาทำอุปกรณ์เชื่อมต่อมาให้แล้วนะครับสามารถจ้ำต่อได้ด้านในก็จะมีสวิตช์เปิดปิดให้ครับเป็นตัว เอ ยู เอ็กซ์ ให้นะฮะ ก็ตัวนี้เขาทำเพิ่มเติมมาให้เลยนะครับบล็อกเครื่องตัวใหม่หมดอย่างที่แจ้งกล่าวข้างต้นนะครับเป็นตัวกรองอากาศก็มีความใหญ่ขึ้นนะครับทำให้เครื่องยนต์เพิ่มในเรื่องของแรงอัดนะครับท่ออินเตอร์ก็มีการเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับเรื่องของระบายความร้อนด้วยตัวเบรกก็เป็นเบรกไฟฟ้าแล้วนะครับตัวนี้เป็นตัวเบรก Electric Booster นะฮะแน่นอนครับ มาพร้อมกับตัวดิสเบรกสี่ล้อด้วยต้องบอกว่าจัดเต็มจริงๆสำหรับตัว Ford Raptor เจนใหม่รุ่นนี้นะฮะโอเคครับสำหรับในเรื่องของตัวภายใน ก็จะประมาณนี้ก่อนนะเดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของสเปคภายนอกกันบ้างว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ในส่วนของตัวสเปคภายนอกครับก่อนอื่นเลยนะครับกระจังหน้านะครับจะเป็นกระจังหน้ารูปแบบใหม่ครับเป็นตัวกระจังหน้า Ford เอฟ โอ อาร์ ดี ตัวใหญ่ๆนะครับมาพร้อมกับตัวกล้องหน้านะครับหนึ่งตัว ที่มาควบคู่กับตัวทาง Ford Raptor เลยและที่สำคัญครับอีกจุดหนึ่งที่ผมเชื่อว่าคุณลูกค้าเนี่ยสงสัยกันนะครับว่ามันเอาไว้ใช้ประโยชน์หรือว่าเอาไปใช้เอาไปใช้ทำงานกันแบบไหนครับ ในส่วนของตัวปุ่มตรงนี้นะครับจะเป็นตัวปุ่มไล่น้ำนะฮะที่จะช่วยในเรื่องของการล้างหน้าเลนกล้องนะฮะในกรณีที่ทางคุณลูกค้านะครับเอาไปขับการใช้งานแบบออฟโรดหรือว่าดินที่มีอ่าเป็นดินโคลนนะครับแล้วเกิดดินโคลนเนี่ยมันไปกระเด็นเข้าตรงหน้ากล้องคุณลูกค้าเองก็ไม่ต้องเสียเวลาที่จะต้องออกออกมาจากในในรถนะครับเพื่อเข้ามาเช็ดตัวนี้ทางตัว Ford Raptor เขาก็มี ออปชันตัวนี้ใส่เข้ามาให้นะฮะก็ช่วยในเรื่องของตัวล้างหน้ากล้องก็สะดวกสบายมากขึ้นนะฮะ ในส่วนของด้านล่างครับก็จะมีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมดหกตัวเลยนะฮะด้านหน้าสองด้านข้างสี่นะฮะตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการจับวัตถุด้านหน้าตัวรถด้วยนะฮะ กันชนล่างนะครับก็จะเป็นคนละสีกับตัวรถนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับมาพร้อมกับห่วงลากจูงสองจุดนะครับแต่เนื่องจากตัว Raptor มีการปิดเอาไว้ที่เพิ่มในเรื่องของความสวยงามนะครับแต่ถ้าเกิดว่าทางคุณลูกค้าอยากใช้ก็สามารถขันออกมาจากด้านในนะฮะเพื่อที่จะใช้ในเรื่องของห่วงลากจูงสำหรับในห่วงลากจูงครับตัวนี้สามารถรับน้ำหนักได้สูงถึง สามจุดห้า ตันด้วยนะฮะในกรณีที่เราไปลากรถคันอื่นนั่นเองนะครับ ไฟนะครับไฟหน้าเป็นไฟรูปแบบใหม่ครับตัวนี้เขาเรียกว่าไฟ Matrix แอล อี ดี นะครับข้อดีของมันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ จะช่วยในเรื่องของการเปิดปิดนะครับไฟอัตโนมัติในกรณีที่ว่ามีรถสวนมานะครับไม่ให้ทำให้เกิดการแยงตาด้วยรวมไปถึงนะครับในการสตาร์ทรถครั้งแรกทุกๆคลิปผมจะแจ้งรายละเอียดกับทางคุณลูกค้าว่าเวลาเราสตาร์ทรถครั้งแรกครับไฟที่เป็นลูกแก้วจะทำการ สแกนหาพื้นที่หรือว่าขยับซ้ายขวาขึ้นลงให้นะครับที่จะช่วยในเรื่องของ การหาจุดอับแสงนะครับแล้วตัวไฟด้านหน้าตัวรถนะครับที่เป็นดวงบนมันจะทำการยิงแสงมาให้ถามว่าข้อดีของมันคืออะไรมันจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มทัศนวิสัยในการมองเห็นนั่นเองนะครับรวมไปถึงนะครับไฟ daytime ก็จะเป็นรูปแบบใหม่ตัวนี้เขาเรียกว่าไฟ daytime แบบ C-Clamp นะครับแบบ แอล อี ดี เลยสวยๆด้วยนะครับรวมไปถึงไฟตัดหมอกนะครับไฟตัดหมอกตัวนี้ก็ให้เป็น แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของสเปคด้านหน้าคร่าวๆก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของด้านข้างตัวรถว่าสเปคมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับ ซุ้มล้อครับซุ้มล้อก็ตีโป่งมาให้นะครับขนาดหกนิ้วตัวนี้ติดตั้งมาจากโรงงานเลยแต่หัวใจสำคัญหรือว่า ตัวกิมมิคสำคัญของมันอยู่ที่ยางและล้อครับตัวนี้ล้อของเขานะครับ เป็นเดิมๆมาจากโรงงานแต่เป็นล้อของทาง Ford ขนาดสิบเจ็ดนิ้วนะครับมาพร้อมกับตัวอักษรโลโก้และที่สำคัญตัวนี้ต้องบอกว่าเป็น signature เลยสามารถปรับได้นะครับปรับได้ เหมือนกับว่าเวลาเราไปขับรถ เที่ยวต่างจังหวัดเที่ยวภูกระดึงอย่างเงี้ยครับเราอยากถ่ายรูปสวยๆให้มีตัวโลโก้ Ford เนี่ย มันอยู่ตรงแล้วก็สามารถปรับได้ครับตัวนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ความชื่นชอบของทางคุณลูกค้าเลยตัวยางตัวนี้ก็เป็น signature ด้วยนะครับตัวนี้เป็นยางของยี่ห้อ บี เอฟ Goodrich นะฮะเป็นยาง เอ ที All Terrain นะครับ ที เอ เค โอ ทู นี่เลยครับ King of Off-Road นะฮะต้องบอกว่าตัวยางชนิดนี้นะฮะติดมาจากโรงงานเลยนะครับเป็นของตัว Raptor ขนาดหน้ายางของเขาอยู่ที่ สองแปดห้าเจ็ดศูนย์ นะครับ อาร์ สิบเจ็ด นะฮะดอกลึกๆสวยๆอย่างนี้นะครับใช้ได้กับทุกพื้นผิวถนนเลยไม่ว่าถนนลื่นถนนเรียบนะครับถนนแบบออฟโรดก็ใช้งานได้มาพร้อมกับปีกนกอ่ามาพร้อมกับปีกนกที่เป็นแบบอลูมิเนียมด้วยเปลี่ยนใหม่เลยนะครับแข็งแรงทนทานมากนะครับส่วนโช้คอันนี้ก็เป็นต้องบอกว่าเป็นหัวใจหลักสำคัญเลยนะครับโช้คนะฮะของตัว Ford Raptor เป็นโช้ค Fox นะครับขนาด สองจุดห้า นิ้วเป็นโช้ค Fox ไฟฟ้านะครับที่ใช้ ทำงานหรือว่าใช้เทคโนโลยีการทำงานของไร้วาล์วนั่นเองหรือเรียกภาษาบ้านๆเรียกว่าการปรับสดจากภายในห้องเครื่องปรับได้สามระดับเดี๋ยวผมค่อยมาแนะนำวิธีการใช้งานอีกทีแล้วกันเนอะจากภายในห้องเครื่องว่าทำงานกันแบบไหน บันไดด้านข้างนะครับก็จะเป็นบันไดที่ทำมาจากวัสดุ เอ บี เอส นะครับแข็งแรงทนทานกันลื่นด้วยนะครับใส่ในเรื่องของตัว ข้อมือจับมาให้ตัวนี้เป็นออปชั่นเสริมนะครับที่ไม่ได้มาจากโรงงานตัวนี้ก็อยู่ที่ว่าคุยกับทางเจ้าหน้าที่แบบไหนนะครับ กันสาดก็ใส่มาให้นะครับกระจกมองข้างตัวนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมาพร้อมกับตัวกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับสามารถมองเห็นจากด้านข้างได้เลยนะครับรวมมาถึงติดตั้งไฟส่องพื้นมาให้นะครับในกรณีที่เราไปใช้งานตอนกลางคืนนะครับ เราก็สามารถมองเห็นนะครับรูปจากภายในหน้าจอตรงกลางได้นะครับมาพร้อมกับตัวระบบ Blind Spot นะครับที่ติดมากับตรงกระจกมาให้เลยนะครับที่จะช่วยในเรื่องของมีรถที่วิ่งเข้ามาใกล้ๆมันก็จะช่วยเตือนเราได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โอเค ด้านข้างก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของสเปคด้านหลังตัวรถกันบ้างว่ามีอะไรกันนะครับ ด้านหลังตัวรถครับตัวนี้มีการแต่งเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งชิ้นนะครับจะเป็นในเรื่องของ roll bar ตัวนี้เราใช้เป็นตัว roll bar ยี่ห้อ Hamer นะครับเป็นรุ่น Night Fury หน้าตาสวยๆแบบนี้เลยนะครับติดตั้งมาให้นะฮะ มาจากโชว์รูมพระนครเกษตรนวมินทร์เลยนะครับสำหรับตัว roll bar ตัวนี้ไม่ได้มีแถมนะครับตัวนี้อาจจะต้องซื้อเพิ่มแต่งเพิ่มเติมเข้ามานะครับในส่วนเรื่องของราคาผมขออนุญาตสงวนเอาไว้ก่อนก็ สำหรับลูกค้าท่านไหนก็ที่สนใจก็สามารถติดต่อหรือว่า ทักทามเพจที่ผมแจ้งรายละเอียดได้เลยนะครับตัวนี้สำหรับตัว roll bar Hamer นะครับก็จะมาพร้อมกับตัวไฟเบรกมาให้อีกหนึ่งตัวด้วยนะฮะสวยๆกันเลยนะครับ ด้านหลังตัวรถนะครับสเปคของมันนะครับก็เป็นกระบะท้ายแบบผ่อนแรงนะครับ Easy Lift นะครับมาพร้อมกับตัวอักษร Ranger ที่เป็นตัวปั๊มลงไปนะครับเพิ่มมิติให้กับตัวรถแล้วก็ติดตั้งตัวโลโก้ Ford มาให้นะครับก็จะมีกล้องหลังให้อีกหนึ่งจุดด้วย ในส่วนของเซ็นเซอร์หลังก็มีมาให้นะครับเป็นเซ็นเซอร์หกตัวเหมือนกับด้านหน้าเลยนะครับก็ที่จะช่วยในเรื่องของการถอยจอดด้วย อีกหนึ่งจุดที่เป็นหัวใจสำคัญของตัว Ranger เลยนะฮะก็คือตัวท่อ ท่อ Ranger นะฮะของ Raptor ให้มาสองตัวเลยซ้ายขวาครับ สามารถปรับเสียงท่อได้ด้วยสี่ระดับ ก็เดี๋ยวผมมาแนะนำอีกทีหนึ่งมาพร้อมกับตัวโช้คนะฮะว่าใช้งานแบบไหน ด้านหลังก็จะมีตัวห่วงลากจูงมาให้สองตัวเลยนะฮะสวยๆด้วยแล้วก็มาพร้อมกับตัว ไฟนะฮะ ส่องสว่างตรงป้ายแต่ตัวนี้ไม่ได้ติดตั้งมาให้จากโรงงานนะครับแต่เขาเจาะมาให้สำหรับทางคุณลูกค้าที่อยากจะใส่ไฟเพิ่มเติมนะฮะ ตัวนี้ก็เขาทำมาให้เลยกับทางตัว Raptor นะครับ โอเคก็สำหรับในส่วนของตัวสเปคภายนอกก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของสเปคภายในว่ามีอะไรนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตมาตอนสองกันก่อนนะครับก่อนที่จะไปตอนหน้านะครับ ตอนสองครับตัวเบาะของเขาแน่นอนครับเป็นเบาะหนังนะครับตัวนี้เบาะดำนะครับแล้วก็ขีดด้วยแดงนะครับเป็นทรงสปอร์ตสวยๆเลยนะครับ ช่องกลางก็จะมีช่องแอร์ให้นะครับสองจุดนะครับมาพร้อมกับตัวช่องต่อไฟ ยู เอส บี นะครับสอง Type นะครับก็เป็น Type A แล้วก็ Type C นะครับแล้วก็สามารถใช้ตัวแบบไฟปลั๊กได้ด้วยนะครับตัวนี้สามารถรับกระแสไฟฟ้าได้สูงถึง สี่ร้อย วัตต์นะครับ max เลยนะครับตัวนี้ใช้เป็นไฟ เอ ซี สองร้อยสามสิบ โวลต์นะฮะ เสา B นะฮะมาพร้อมกับตัว ที่จับมาให้สำหรับเวลาเราขับรถนะครับแล้วมีคนเฒ่าคนแก่มาก็สามารถใช้งานได้นะครับมีให้ทั้งหมดเสา A กับเสา B เลยทั้งสี่จุดเลยนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของตอนหน้ากันก่อนว่ามีสเปคแบบไหนกันนะครับ โอเค ตอนหน้าครับอ่าอันดับแรกเรามาดูในส่วนของก่อนที่เราจะขึ้นนะครับจะมี scuff plate นะฮะ scuff plate เขียนชื่อคำว่า Ford Performance นะฮะสวยๆเลยจะมีในเฉพาะ Raptor ให้เท่านั้นนะฮะสำหรับรุ่นอื่นอาจจะไม่มีให้พวงมาลัยครับแน่นอนครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า multifunction ครับสามารถใช้ลูกเล่นได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นลดเสียงเพิ่มเสียงคำสั่งเสียงนะครับ ใช้ระบบ Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go นะครับ Lane Keeping Lane Centering นะครับรวมไปถึงการปรับนะฮะโหมดของตัวโช้คที่ผมแจ้งกับทางเพื่อนๆว่ามันสามารถปรับได้สามโหมดและสามารถปรับในเรื่องของเสียงท่อได้ด้วยได้ถึงสี่โหมดนะฮะวิธีการใช้งานนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะตากล้องและตัวผมขึ้นรถกันก่อนนะฮะว่ามันจะใช้งานกันยังไงนะครับโอเคครับวิธีการใช้งานของโหมดโช้คกันก่อนนะครับที่ใช้เทคโนโลยีแบบไร้วาล์วปรับสดนะครับ การใช้งานง่ายๆครับให้เรากดตรงตัวรูปโช้คนะครับสามารถปรับได้สามโหมดนะครับก็มันก็จะแสดงผลตรงหน้าจอนะครับวิธีการใช้งานคือกดไปหนึ่งครั้งนะครับ ตัวรูปหน้าโช้คมันจะขึ้นนะครับเป็น damper ในส่วนของโหมด normal นะครับก็คือสามารถใช้ในเรื่องของพื้นผิวถนนที่เป็นผิวเรียบนะครับโหมดที่สองก็จะเป็นโหมดสปอร์ตครับก็สำหรับลูกค้าที่อยากจะได้แบบ การทำงานโช้คสปอร์ตที่ให้ความนุ่มไม่ใช่ครับความความสปอร์ตหรือความแข็งของมันเนี่ยเพื่อในเรื่องของการรับน้ำหนักที่ดียิ่งขึ้นแล้วก็ใช้ในโหมดสปอร์ตโหมดสุดท้ายจะเป็นในเรื่องของโหมดออฟโรดนะฮะก็เวลาไปวิ่งเกี่ยวกับพวกออฟโรดก็สามารถใช้ในตัวโหมดนี้ได้เลยนะฮะในส่วนของตัวเสียงท่อก็เหมือนกันครับเราใช้ในเรื่องของการปรับจากพวงมาลัยเลยนะฮะเสียงเสียงท่อปรับได้สี่ระดับครับก็คือเริ่มจากเงียบนะครับแล้วก็เป็นโหมดปกติแล้วก็จะเป็นโหมดสปอร์ตสุด R สุดท้ายก็จะเป็นตัวโหมดของบาฮานะฮะตัวนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ว่าทางลูกค้าจะชื่นชอบเนี่ยเอ่อเสียงของตัวท่อให้เป็นแบบไหนแล้วกันเนาะตัวนี้ก็สามารถปรับสดได้เลยนะฮะตามที่ความชอบของลูกค้าได้นะฮะ ในส่วนของ พวงมาลัยก็จะประมาณนี้นะครับอ้อลืมบอกไปอย่างหนึ่งครับตัวนี้เราจะมีเรื่องของ paddle shift มาให้ด้วยนะฮะก็สำหรับลูกค้าที่ต้องการเร่งแซงรถหรือว่าต้องการทำความเร็วก็สามารถปรับได้นะฮะ ตัวนี้เลยมามาให้สำหรับมาให้สำหรับตัว Ford Raptor เท่านั้นนะครับมีรุ่นนี้รุ่นเดียวแล้วก็ในส่วนของตัวโหมด ปรับขับเคลื่อนสี่ล้อนะฮะตัวนี้เราก็จะ มาให้เป็นแบบ part time นะครับก็อยู่ที่ว่าลูกค้าจะใช้งานโหมดไหนนะครับตัวนี้จะมีทั้งหมดสี่โหมดนะครับจะมีตัว สอง เอช สี่ เอช นะครับ สี่ แอล สี่ เอ Auto นะฮะสำหรับในส่วนของตัว สี่ แอล นะครับถ้าสมมติว่าในกรณีที่ทางคุณลูกค้าไม่อยากปรับนะฮะมันสามารถใช้งานง่ายๆครับก็คือให้เราเลือกเป็นตัวโหมดถนนลื่นมันจะเข้า สี่ เอช อัตโนมัติแต่ในกรณีที่เราอยากจะเข้าตัว สี่ Low นะครับตัวนี้ผมจะแนะนำนะฮะเราต้องต้องปรับโหมดเป็นในเรื่องของโคลนร่องนะครับแล้วก็ปรับเกียร์ให้เข้าตัว N นะครับถึงจะสามารถใช้งานได้นะครับในส่วนของ ซี เอ ตัวนี้เราปรับได้เลยครับก็ปรับได้สองอย่างครับเราจะหมุนก็ได้หรือว่าเราจะจิ้มก็ได้ก็ขึ้นอยู่ที่เราจะใช้งานแบบไหนนะตัวเกียร์เองนะครับตัวนี้เป็นตัวเกียร์ e-shifter นะฮะเป็นเกียร์รูปแบบใหม่ละ ข้อดีของมันเลยครับก็คือว่ามันจะช่วยในเรื่องของอถอยจอดถอยเข้าซองได้นะครับ เข้าเกียร์อัตโนมัติรวมไปถึงนะครับในกรณีที่ฉุกเฉินเราเข้าเกียร์เราเข้าเกียร์ D นะฮะแล้วเราวิ่งออกนอกรถนะครับตัวเกียร์ก็จะทำการทำการปรับนะฮะเข้าตัวเกียร์ P อัตโนมัติให้เราด้วยนะฮะสำหรับตัวเกียร์ e-shifter นะฮะแล้วก็ในส่วนของโหมดฟังก์ชันนะครับก็สามารถปรับได้นะครับตัวนี้ก็เป็นโหมดในเรื่องของตัวถนนลื่นนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของตัวโหมดออโต้นะครับแล้วก็เป็นตัวโหมด ถอยหลังเข้าซองนะครับถอยหลังเทียบท่าให้นะครับเป็นตัวโหมด P ตัวเบรกนะครับตัวนี้เราไม่ใช้เป็นเบรกมือแล้วครับเป็นเบรกไฟฟ้านะฮะใช้งานง่ายมาพร้อมกับตัว ช่อง wireless แบบ charging นะครับแบบไร้สายเลย หน้าจอของเขาก็ให้มาขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ ตัวแอร์ก็เป็นตัวโหมดแอร์แบบปรับอิสระซ้ายขวานะครับ แต่ในส่วนของพัดลมนะฮะตัวนี้อาจจะเป็นภาพรวมนิดนึงนะครับ หน้าจอกลางตัวนี้ที่จากที่ผมลืมแนะนำเพื่อนๆไปนะครับ จอกลางตัวนี้เป็นขนาด สิบสอง นิ้ว เป็นแบบ Full แอล อี ดี อ่าแบบดิจิตอลเลยสวยๆแบบนี้เลยครับ ก็ใช้งานง่ายด้วยนะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัวเบรกเท้านะครับ ก็อย่างที่แจ้งกับทางคุณลูกค้านะครับว่าตัวนี้เป็นตัว ดิสเบรกสี่ล้อนะฮะ เป็นเบรก ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ สังเกตง่ายๆครับ มันก็จะทำให้เรื่องของความปลอดภัยแล้วก็ safety มากขึ้นด้วยนะครับ ลวดลายของตัวคอนโซลหน้าครับ ก็จะเป็นหนังนะฮะ เป็นกำมะหยี่นะฮะ แล้วก็ในส่วนของช่องแอร์นะครับ ก็จะเป็นดำแดง ก็เพิ่มในเรื่องของความสปอร์ตด้วย เบาะหนังด้านหน้าคู่หน้าก็พิมพ์ Raptor นะฮะ เป็นดำแดงก็เพิ่มสปอร์ตเช่นเดียวกันนะครับ แต่แล้วก็ในส่วนของตัวพนักพนักพิงนะฮะ ตัวนี้เป็นหนังนะครับ ในส่วนของด้านข้างตัวนี้ก็จะเป็น Persian Grey นะฮะ ตัวนี้ก็จะเพิ่มในเรื่องของความหรูหราให้กับตัวรถด้วย แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับที่ผมแจ้งกับทางเพื่อนๆตรงต้นคลิปนะว่าถ้าเราสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ภายใน ไฟฟ้า ก็สามารถปรับ จากภายในห้องเครื่องได้ครับ ตรงนี้เลย อย่างที่แจ้งนะฮะ โอเค ก็ภายในห้องเครื่อง ของตัว Raptor ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่สนใจหรือว่ามีโปรแกรมการออกรถนะครับ ก็สามารถโทรติดต่อเข้ามาเบอร์ผมได้เบอร์ที่ ศูนย์ เก้า สาม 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 ห้า เจ็ด สอง ศูนย์ ศูนย์ นะครับ หรือจะสามารถติดต่อเข้ามาได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ จะเป็นช่องทางเพจ SCT by ตี๋ตู่นะครับ ก็จะมีทางผมและคุณตู่นะครับ ให้คำปรึกษาและคำแนะนำในการออกรถ รวมไปถึงข้อมูลสเปคต่างๆ เรื่องของวิศวกรรมในตัวรถด้วยนะครับ และที่สำคัญวันนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหน ลูกค้าท่านไหนที่ได้เข้ามารับมาชมคลิปนี้แล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้เองผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ